สวัสดีนะครับ ผมชื่อนายจิรพงศ์วสุวิภานะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวทุ่งนะครับ วันนี้จะมาพาทัวร์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวทุ่งนะครับ เริ่มจากห้องแรกของเรานะครับ เป็นห้องบริการ ผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ หรืออุบัติเหตุนะครับผม ซึ่งจะให้บริการ ตลอดทั้งวันเลยนะครับผม และอีกจุดหนึ่งนะครับ มาถึงจุดตรงนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดให้บริการผู้ป่วยทั่วไปนะครับ ก็จะมีการวัดความดันวัดส่วนสูงชั่งน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ตรวจอาการ รักษาโรคและจ่ายยาไปในจุดเดียวนะครับ เป็น one stop service ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อนะครับ ครับผม บริเวณนี้จะเป็นบริเวณให้บริการนะครับ ก็จะเป็นจุดให้บริการ การตรวจพัฒนาการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวทุ่งเรานะครับผมเราก็จะมีให้บริการทุกสัปดาห์นะครับ ทุกวันศุกร์ นะครับผมแล้วก็จะมีการฉีดวัคซีนอังคารที่ 2 ของเดือนนะครับ ในจุดบริการนี้นะครับผม มีอีกจุดบริการหนึ่งครับผม เข้ามาในห้องเลยนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องบริการฉีดยานะครับ รวมถึงการตรวจครรภ์นะครับผม ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุดบริการที่ เราจะให้บริการ เวลาแพทย์จากโรงพยาบาลพลมาให้การรักษาเราก็จะให้แพทย์ทำการนั่งตรวจบริเวณนี้ด้วยนะครับผมซึ่งเราก็จะมี โต๊ะให้บริการนะครับ มีเตียงสำหรับให้คุณหมอได้ตรวจ คนไข้นะครับผมเมื่อ แพทย์จากโรงพยาบาลพลได้ออกมาให้บริการนะครับผม ครับสำหรับการทัวร์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ ผมก็ อาจจะ มีห้องให้บริการประมาณนี้นะครับ ส่วนห้องบริการอื่นๆนะครับ เราก็จะ apply ห้องต่างๆนะครับ ผมเพื่อที่จะให้เป็นห้องตรวจบริการที่บูรณาการกัน แล้วก็ครบวงจร ของการให้บริการตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ5 ดาว 5D นะครับผมขอบคุณมาก
Holy moly, moly, moly.
Holy, holy, holy moly.
สวัสดีนะครับ รอบนี้เราก็จะมาคุยกับผู้พิการครับ ช่วงแรกเราได้คุยไปแล้วนะครับ ว่ารพสตเรามีบริบทเป็นอย่างไรทำงานเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เราจะมาคุยกับผู้พิการที่ทางมูลนิธินะครับ นวัตกรรมผู้พิการนะครับ ผมแล้วก็บริษัท นะครับ ได้จ้างงานผู้พิการให้กับรพสตหัวทุ่งเรานะครับ ผมก็คือคุณนงรักดอนปัญหาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางนงลักษณ์ดอนปัญหาค่ะทำหน้าที่อยู่ที่รพสตหัวทุ่งนะคะตำแหน่งหน้าที่ที่ทำประจำคือตำแหน่งพนักงานทำความสะอาดค่ะ
ครับผมสำหรับประโยชน์นะครับที่ทางมูลนิธิได้ และทางบริษัทนะครับ ได้ส่งผู้พิการมาทำงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวทุ่งเรานะครับ ก็คือ ชุมชนได้ประโยชน์นะครับ ผมเพราะว่า ทางรพสตนะครับ หัวทุ่งเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีการให้ผู้พิการเนี่ยได้ออกชุมชนด้วยนะครับ แล้วก็ปฏิบัติงานในรพสตด้วย ซึ่งหน้าที่ปฏิบัติงานเดี๋ยวก็จะได้ฟังใน part ต่อไปนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึงการลงชุมชนของผู้พิการนะครับ ซึ่ง การลงชุมชนของผู้พิการเนี่ยก็ดีส่วนหนึ่งคือจะได้ไปรู้จักกับผู้พิการคนอื่นๆในชุมชนนะครับผม แล้วก็ยังจะรู้จักวิธีการแบ่งปันวิธีการช่วยเหลือผู้พิการซึ่งกันและกัน ซึ่งก็เขาก็จะได้ เล่าประสบการณ์ในการทำงานให้กับผู้พิการท่านอื่นๆ ที่อยู่ในชุมชนที่ยังไม่มีงานทำนะครับ ได้มีช่องทางที่จะหาลู่ทางหาแนวทางในการที่จะทำงานเพื่อเพิ่มรายได้ของตนเองสำหรับผู้พิการด้วยนะครับผม ประโยชน์ในรพสตนะครับ ก็คือรพสตเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นในการช่วยทำงานด้านต่างๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็จะได้ฝึกพัฒนาผู้พิการที่มาอยู่กับเราด้วยว่า เขาสามารถที่จะฝึก เขาเรียกว่าอะไรความรู้ฝึกความรู้หรือว่าฝึกทักษะในการทำงานต่างๆขึ้นมาด้วยอย่างเช่น ทักษะด้านการควบคุมป้องกันโรคนะครับผมอันนี้ซึ่งเราก็ได้สอนนะครับแล้วก็ให้เขาลงไปปฏิบัติในชุมชนด้วยนะครับ ในการป้องกันไข้เลือดออกป้องกันไข้ฉี่หนู หรือว่าป้องกัน โควิดป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเราก็จะให้ความรู้ไปเพื่อที่จะให้เขาไปขยายต่อในชุมชน ซึ่งก็จะเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้พิการขึ้นด้วยนะครับ แล้วเราก็ยังส่งไปอบรมที่โรงพยาบาลพลนะครับ ในการทำเกี่ยวกับการนึ่งเครื่องมือ การทำลายเชื้อ นะครับผมแล้วก็การควบคุมเชื้อในสถานบริการ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่ สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะทำงานที่รพสตนะครับ เพราะว่าเราจะต้องรู้หลักในการที่จะป้องกันตัวเองในการควบคุมโรคต่างๆด้วยนะครับผม นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะกระตุ้นให้ผู้พิการเนี่ย พยายามที่จะพัฒนาตนเองโดยการออมนะครับ เพิ่มศักยภาพทางด้านการเงินนะครับ การออมเงิน การหารายได้พิเศษนะครับผมนอกเหนือจากการทำงานที่รพสตแล้วนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้รพสต
เข้าทัวร์
เรานะครับช่วยให้ผู้พิการมีศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ในการทำงานและการดำรงชีวิตอยู่ครับผม
จ้ะดิฉันก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทดีโลจิสติกนะคะที่เป็นผู้สนับสนุนจ้างงานของตัวดิฉันเองแล้วก็ผู้พิการรายอื่นๆที่อยู่บริษัทนี้ ดิฉันหลังจากได้รับโอกาสได้มาทำงานในตำแหน่งผู้พิการชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นนะคะมีเงินออมรู้จักเข้าสังคมแต่ก่อนมีคำว่าผู้เป็นผู้พิการจำกัดคำตัวนี้ไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าเข้าแต่พอได้มาทำงานส่วนนี้จริงๆก็ได้เข้าสังคมโดยมีเจ้าหน้าที่ท่านผอ.แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะคะให้คำแนะนำให้ความเป็นกันเองอยู่กันแบบครอบครัวท่านก็จะแนะนำวิธีการเข้าสังคมเราต้องไปยังไงมายังไงนี้ก็ได้รู้สึกว่ามีคุณค่าทางสังคมเหมือนกันค่ะได้แบ่งปัน เวลามีงานมีการในชุมชนดิฉันก็จะได้มีส่วนร่วมไปช่วยเหลือบ้างโดยเป็นเงินหรือว่าแรงก็จะได้ไปค่ะทำประโยชน์ให้สังคมได้มากขึ้นค่ะชีวิตครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะได้ดูแลแม่แล้วก็ได้ มีเงินซ่อมแซมบ้านที่มันผุพังไปค่ะแล้วก็มีเงินออมด้วยส่วนรายได้เสริมดิฉันก็จะได้นำไปรับแหอวนมาสานสานส่งให้เถ้าแก่เขานะคะก็จะเป็นรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งนะคะดิฉันก็จะ พยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะตอนนี้ก็เรียนรู้การสแกนบัตรของผู้มารับบริการกับน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
Holy moly, moly, moly.